งานขุดหรืองาน clearing ครับผม ต้องยกให้เราฮะ รถขุด kx033 บุรีรัมย์ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้หน้างานของเราครับเป็นงานวางท่อนะครับผม ก่อนที่จะวางท่อนี่ก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้ เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าจะต้องเอาท่อนี้มาลงนะครับผมลูกค้านี่ บอกว่าพื้นที่ตรงนี้นี่มันแคบต้องการที่จะขยายนะครับก็เราจัดให้ครับผม แมคโครเล็ก เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมฝากกันด้วยครับ พี่น้องชาว บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับผมสามารถเรียกใช้งานได้นะครับผมนะ นี่ คล่องตัวเลยทีเดียวนะผมรุ่นนี้นะครับ ออกมา ได้เดือนที่2แล้วครับผมนะครับ ใครที่ จะเรียกใช้ก็ติดต่อได้ครับผมติดต่อได้นะครับผมไกลๆก็พูดคุยกันนะครับราคาก็ลดหย่อนกันได้นะครับผม <laughs> นะครับ นี่ รุ่นนี้จะ บูมอาร์มก็จะยาวกว่ารุ่นปกตินะครับผม ปกติ boom arm ก็จะสั้นนะถ้าเป็นรุ่น U U35 U36 สั้น แต่ถ้าเป็นตัว kx033 ตัวรุ่นนี้เนี่ย boom arm เขาจะยาวขึ้นกว่าเดิมนะผมแล้วก็ บั้นท้ายของเขาก็จะยาวขึ้นนะสามารถ รองรับน้ำหนักได้ดีนะศูนย์ถ่วงเนี่ยถ่วงได้ดีครับผม บุ้งกีนี้นี่ ยังเล็กไปนะแต่ตัวนี้เนี่ยสามารถ ใส่บุ้งกีขนาด70 เซนได้ครับผมสำหรับตักขึ้นดำนะครับผมนี่ครับ แต่ทำงานได้คล่องดีครับ ใครอยากจะติดต่องานเนี่ยก็โทรมาเลยครับผมสายตรงเลยฮะสายตรง ผมก็คอยต้อนรับนะรับสายครับผมก็รับสาย 080-843-2910 นะครับหรือพิมพ์ทางเพจเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ก็ได้ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับถ้าใครอยากจะติดต่องานนะ เราจะขุด เป็นหลุมก่อนนะเป็นหลุมเปิด ร่องน้ำนะครับ เพราะจะวางท่อจริงๆก็วางประมาณ3ท่อนนะ3ท่อนตามเสาเขตพื้นที่ฮะตรงนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเปิดน้ำให้ไหลลงมา บ่อพักน้ำแล้วก็ ส่วนที่น้ำไหลมาก็จะทำการวางท่อนะครับ นะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับน้ำก็ไหลลงมาแล้ว โดยมากรถขุด3ตันนี้ก็จะเหมาะนะ3ตัน เหมาะสำหรับหน้างานแบบแคบๆนะครับผม งานขุด วางท่อ งานเคลียริ่งพื้นที่ต่างๆก็เหมาะนะฮะ อัตราการ สิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะวันหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับถ้าทำงานหนักๆนะ ครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์คูโบต้าเครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับ3สูบครับ งานขุด footing ครับผมสร้างบ้านนะครับ ขุด footing เราก็รับงานนะ แล้วก็งาน ขุดพวก ขุดหลุมห้องน้ำนะผมก็ขุดนะครับ นะก็ลูกค้าสามารถติดต่อเป็นงาน รายวันหรือ งานชั่วโมงก็ได้นะครับผมนะครับ ถ้าดูแล้วว่างานมันเยอะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง เราก็ติดต่อเป็นรายวันเลยนะครับ ดีกว่าเราติดต่อเป็นงานชั่วโมงนะครับ เพราะว่า รายวันนี่ก็วันหนึ่งประมาณ 4,500 ถึง 5,000 นะครับผมอยู่ที่ ระยะทางใกล้ๆที่เราต้องไปนะครับแต่อยู่แถวๆนี้ 4,500 ก็ไปได้นะครับผมนะ หรือว่าจะให้เราเหมางานนะครับไปดูหน้างานก่อน แล้วก็เหมางานนี่เราก็รับเหมานะฮะรับเหมาแต่ต้องขอไปดูหน้างานก่อนนะครับ เราถึงจะ ว่าราคากันได้นะครับผมอันนี้ก็ฝาก FC ที่ติดตามช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันไว้ด้วยนะครับนะ ผมนี่ มองถึงปัญหาของพี่น้องนะผมใช้คนขุดนะ <laughs> โอ้โหคนขุดกว่าจะเสร็จนะ คนขุดหลุมเนี่ยกว่าจะเสร็จแต่ละหลุมเนี่ยไม่ใช่ง่ายครับผม ถ้าเราเทียบกับอัตราจ้างคนขุดแล้วกับแมคโครเนี่ย ถ้าคนขุดหลุม footing นี่โอ้โหกี่หลุม20หลุม15หลุม ใช้เวลาผมเชื่อเลยว่าใช้เวลาเกือบ2วัน3วันนะครับ แต่แมคโครไปวันเดียวก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย นะแล้วก็ค่าแรง ถูกกว่าด้วยนะครับผมถูกกว่านะครับ นะอันนี้ก็ ปัจจุบันนี้งานขุดเนี่ยคนแทบจะไม่อยากขุดแล้วนะครับเพราะว่าแมคโครมันสะดวกกว่านะครับ แมคโครนี่ มันสะดวกทุกอย่างนะครับผม นะไม่ว่าจะใช้งานขุดงาน clearing งานอะไรต่างๆนี่ก็เหมาะเลยนะครับผมนะผมคิดว่างั้นนะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านที่จะไปพิจารณานะครับ <laughs> นะถ้า ขุดดินทรายเนี่ยได้อยู่แต่ไปเจอดินเหนียวนี่ดินแข็งๆนะครับคนขุดนี่เหนื่อยนะ ลูกน้องเหนื่อยครับผมว่าตัดปัญหาเลยจ้างรถขุดดีกว่านะครับลูกน้องก็จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับอันนี้ก็บอกไปถึงคนหน้าผู้รับเหมากันด้วยนะครับผมที่อยากจะ เอารถขุดไปนะครับผมอันนี้ผมก็อยากจะเสนอแนะนะครับผมเสนอแนะ ราคาก็ไม่แรงครับผมราคาไม่แรงมากครับชั่วโมงละพันนะครับชั่วโมงละพันนะ ก็ ถ้าหลายชั่วโมงผมลดให้ได้ครับผมอาจจะเหลือชั่วโมงละ800นะครับนะ ก็พูดคุยกันนะมันอยู่ที่การคุยกันนะคุยกันจะต่อรองราคาจะอะไรผมนี่ไม่ยากครับผมให้ได้หมดแหละนะครับแต่ต้องดูด้วยว่ามันคุ้มไหมนะครับผมนะผมก็ได้บ้างนะครับผมก็ไปนะครับอันนี้ก็ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับผมนะบุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับหรืองานรายเดือนนี่ก็มาคุยกันได้ครับผมงานรายเดือน ก็บริษัทรับเหมาต่างๆนี่ก็มาคุยกับผมได้นะครับผม นะก็ถ้างานเยอะ นะครับผมถ้างานเยอะงานดีผมก็จะออกเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับผม ก็ไปดูโคมาสุไว้แล้วนะครับ ถ้างานดีก็ ถ้าไม่ทันทำไม่ทันเนี่ยก็ต้องเอามาอีกคันหนึ่งนะครับนะ นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม FC นะครับ คันนี้ถ้าใครอยากได้นะรุ่นนี้นะใครอยากได้โทรมาคุยกับผมนะ เดี๋ยวผมติดต่อให้ผมประสานงานให้ครับผมอยากได้แบบไหนอยากดาวเท่าไหร่ หรือว่าอยากได้ฟรีดาวนะครับผมเดี๋ยวผมประสานให้นะครับ ก็ผมในฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของทางคูโบต้าเดี๋ยวผมจะลิงก์ให้ฮะใครอยากได้แมคโครนะเดี๋ยวผมประสานงานให้นะครับผมรับรอง ราคานี่พิเศษนะครับพิเศษสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะใครอยากได้แมคโครไปใช้รับจ้างนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้นะ FC ทุกท่านนะครับนะก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมเอา ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เอามาชมการทำงานของเขานะครับ